สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับเรื่องราวของ BLEACH สงครามเลือดพันปี Thousand Year Blood War EP 6 นะครับซึ่งก็ผ่านมาแล้วแต่ผมนั้นก็ยังไม่ได้ที่จะทำลงมาให้ดูกันเลยครับ วันนี้นะครับผมก็มีประเด็นมาพูดคุยนำเสนอนะครับ3เรื่องด้วยกันครับ ก็เข้าเรื่องกันเลยนะครับเรื่องที่1ก็คือการพูดคุยของโยบัตกับไอเซนในการชักชวนให้เข้าร่วมกองทัพของควินซี่ เรื่องที่2ครับก็คือการต่อสู้ของปู่ยามะและการปลดปล่อยบังไคของปู่ยามะนั่นเองและเรื่องที่3ก็คือ ปู่ยามะตายง่ายเกินไปหรือเปล่า3เรื่องนี้ถือเป็นสาระสำคัญของ EP ที่6กันเลยนะครับซึ่งก็มีเนื้อเรื่องที่แตกต่างจากมังงะบ้างนะครับผมก็จะมานำเสนอให้ฟังกันเริ่มจากเรื่องที่1ครับการที่ยูบัตนั้นไปพูดคุยชักชวนให้ไอเซนเข้าร่วมกองทัพของควินซี่ในมังงะนั้นถือว่ามีประเด็นพูดคุยน้อยมากครับมีเพียงภาพย้อนตอนที่โยบัตนั้นไปที่คุกมุเกนใต้หน่วยที่1เพื่อพบกับไอเซนและชักชวนให้เข้าร่วมแต่ก็โดนปฏิเสธแค่นั้นครับ แต่ในฉบับอนิเมะนั้นได้ขยายความออกมาได้อย่างดีเลยครับทำให้ตัวละครของไอเซนนั้นได้มีบทบาทและเพิ่มความน่าสนใจเข้ามาอย่างมากมายเลยครับ ไอเซนนั้นก็ได้พูดคุยเยอะมากเลยนะครับในตอนนี้สิ่งที่ผมนั้นแอบสงสัยก็คือทำไมตอนนี้ไอเซนนั้นยังไม่โดนผนึกที่ปากครับภาพในมังงะนั้นก็ไม่ได้โดนผนึกเหมือนกันครับแต่หลังจากนี้ตอนที่เคียราคุนั้นไปปลดปล่อยไอเซนเพื่อที่จะให้ออกมาจากผนึกช่วยโซโลตี้นั้นไอเซนก็จะถูกผนึกที่ปากด้วยเรื่องนี้ก็เอาไว้ก่อนครับค่อยมาสนใจกันทีหลัง เมื่อยูบัตนั้นมาถึงคุกมุเกนไอเซนนั้นก็ได้พูดทักทายว่ายูบัตเหรอราวกับว่ารู้จักดีแต่ไอเซนนั้นก็อายุไม่น่าจะเยอะพอที่จะอยู่ในสงครามเมื่อ 1,000 ปีก่อนได้น่าจะได้ศึกษาค้นคว้ามานะครับหลังจากที่ไอเซนนั้นได้หาวิธีในการสร้างกุญแจโอเคนเพื่อไปวังราชันวิญญาณและคงรับรู้เรื่องราวอื่นๆอีกมากมายครับไม่แปลกอะไรครับที่ไอเซนนั้นจะเป็นผู้รอบรู้ คนหนึ่งเลยครับของเรื่องบลีชเทพมรณะเนี่ยไอเซนนั้นก็พูดต่อว่าไม่แปลกใจที่เขานั้นรู้จักชื่อของโยบัตแต่ไม่คิดเลยว่าจะได้เห็นตัวเป็นๆและเขาคงไม่ถามหรอกว่ามีธุระอะไรสำคัญสัมผัสได้ถึงแรงดันวิญญาณบนผิวดินก็พอที่จะเข้าใจแล้วน่าจะหมายถึงความเกรี้ยวโกรธของปู่ยามะนั่นเองก็พอจะรู้ว่าโยบัตมาที่นี่ทำไม โยบัตนั้นก็บอกว่าดีจะได้คุยกันได้เร็วขึ้นยูบัตนั้นก็ยกย่องไอเซนให้เป็นหนึ่งในกำลังพิเศษที่อาจเป็นตัวแปรของสงครามได้อยากให้เข้าร่วมในสังกัดของตนไอเซนนั้นก็พูดว่าราชาควินซี่เนี่ยจะต้อนรับเขาสู่ดินแดนของวาเดนรายจริงๆหรือ ยูบัตนั้นก็บอกว่าแน่นอนเพื่อที่จะทำลายโซโดตี้เป็นเส้นทางเหมือนกันไม่ใช่หรือไอเซนนั้นก็เหมือนจะสยยิ้มเส้นทางเหมือนกันงั้นหรือแน่นอนว่ามันคนละเป้าหมายกันนะครับไอเซนนั้นก็เลยปฏิเสธที่จะเข้าร่วมกับโยบัตนั่นเองและพูดทำนองเหน็บแนมว่าเพราะเขานั้นทนเห็นโยบัตราชาควินซี่เดินตามหลังยมทูตอย่างเขาไม่ได้ โยบัตนั้นก็เข้าใจแล้วว่าคงหมดหวังที่จะให้ไอเซนนั้นมาเป็นพวกของตนจึงได้กลับไปไอเซนนั้นก็ได้พูดทิ้งท้ายว่าที่มาชักชวนเขาเพราะเห็นว่าเขานั้นอาจเป็นภัยคุกคามสินะซึ่งมันก็ใช่ครับเพราะไอเซนนั้นได้หลอมรวมเข้ากับโอเกียวคุแล้วถึงอยากจะฆ่าให้ตายใช้กำลังพาตัวออกไปหรือจะผนึกเพิ่มก็ดูที่จะใช้เวลานานเกินไปประเด็นนี้ก็หายสงสัยกันแล้วนะครับบางคนนั้นบอกว่าหลังจากที่ไอเซนนั้นได้ไปให้กับอิจิโกะโอเกียวคุนั้นก็ไม่ยอมรับในตัวของไอเซนแล้วมันได้หายไปแต่ที่จริงแล้วมันยังคงอยู่ครับและก็ไม่ได้หายไปไหนครับยูบัตนั้นก็รีบกลับทันทีครับเพราะว่าเวลาในการทำสงครามครั้งนี้ของยูบัตนั้นมีไม่มากนะครับซึ่งไอเซนนั้นก็เหมือนจะรู้เรื่องนี้ด้วยการที่ยูบัตนั้นได้มาเจอกับไอเซนอย่างครั้งนี้ทำให้เขานั้นได้รับรู้สิ่งที่ผิดเพี้ยนการรับรู้ช่วงเวลาบางช่วงเนี่ยผิดเพี้ยนไปเพราะว่ายูบัตนั้นไม่สามารถที่จะอยู่ในโซนโรตี้ได้นานครับยูบัตนั้นต้องกลับดินแดนของวาเดนรายไม่อาจอยู่นอกวาเดนรายได้ ไม่แน่ใจนะครับว่าอาจเป็นเพราะพลังของยูบัตเนี่ยยังไม่สมบูรณ์หรือว่ามันเป็นข้อจำกัดของควินซี่ที่ไม่อาจอยู่นอกมิติเงาได้ในการยกทัพมาครั้งที่2ครับจึงยกมิติเงามาทับซ้อนโซนโรตี้ซะเลยครับสรุปก็คือไอเซนนั้นไม่ยอมเข้าร่วมกองทัพของควินซี่ครับหรือว่าไม่ยอมเป็นลูกน้องของโยบัตนั่นเองเพราะเขาไม่ต้องการที่จะเดินตามหลังใครนั่นเองล่ะครับคนอย่างระดับท่านผู้นำนะครับจะให้มาตามหลังคนอื่นมันก็คงจะไม่ได้นั่นเองครับจะให้ใครมาทำตัวเหนือกว่ามาเก่งกว่าเขาเนี่ยก็คงที่จะเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน ประเด็นที่2ครับการต่อสู้ของปู่ยามะและการปลดปล่อยบังไคของปู่ยามะครับ อย่างแรกเลยเปลวเพลิงของปู่ยามะนั้นคือแรงดันวิญญาณที่อยู่ในรูปของเปลวเพลิงครับมันสามารถใช้เป็นแรงในการส่งกระโดดได้การเคลื่อนที่ด้วยความรวดเร็วสามารถชิงตัวเกมาจิจากมือของยูบัตตัวปลอมได้แทบไม่รู้ตัวกั้นจี้ไคของปู่ยามะริวจินจักกะนั้นเป็นเปลวเพลิงที่ระเบิดฟาดฟันอย่างรุนแรงมากครับสามารถสังหารเจ้าดิสคอนเบอร์ซี่ได้ไป1คนครับและสามารถตบพวกควินซี่ที่กระโดดมาเพราะว่าพวกมันอยากที่จะตบบอสอย่างปู่ยามะจนสามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับเซเทได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งครับของแรงระเบิดของเรียวจินจักกะ กั้นบังไคของเรียวจินจักกะเพลิงจะหายวับไปกับตาเหลือเพียงดาบที่คลุกกลุ่นแผ่ความร้อนออกมาอย่างมหาศาลทั่วทั้งเซเทแทบมอดไหม้น้ำเริ่มเหือดแห้งคอก็เริ่มแห้งเหมือนกันริมฝีปากนั้นก็เริ่มแตกบังไคน้ำแข็งนั้นก็เริ่มละลาย ซึ่งบังไคของปู่นั้นก็มี4กระบวนท่าครับกระบวนท่าที่1ก็คือซันกะโนตจิตะวันออกเกียวกุจิซึจินดาบตะวันรุ่งดาบนั้นจะเก็บเปลวเพลิงเอาไว้แต่จะปลดปล่อยพลังทำลายล้างออกมาเผาผลาญทุกสิ่งที่มันนั้นแตะต้อง กระบวนท่าที่2ซันกะโนสจิตะวันตกซันจิซึโงคุอิฮาพรนรกดับตะวันเปลวเพลิงจะประทุออกมาจากดาบอีกครั้งร่างกายของปู่ยามะและดาบนั้นจะห่อหุ้มด้วยเปลวเพลิง15ล้านองศาราวกับดวงอาทิตย์ สิ่งใดอยู่ใกล้จะถูกแผดเผาให้มอดไหม้กลายเป็นธุลีผืนดินกลายเป็นดั่งลาวาหากถูกโจมตีโดนตัวคงกลายเป็นธุลีแน่นอนโยบัตตัวปลอมได้ใช้บลัดในการป้องกันแทบจะขยับเขยื้อนไม่ได้เพราะจะถูกแผดเผาจนต้องใช้เวทสูงสุดของควินซี่ซังสวิงเกอร์แดนศักดิ์สิทธิ์ในการป้องกันและการโจมตีสามารถที่จะโจมตีผู้ที่เข้ามาในอาณาเขตนี้ได้ด้วยนอกจากการป้องกันแล้วปู่นั้นจึงใช้กระบวนท่าที่3ซันกะโนตจิใต้กะกะจูมังโอกุจิโดโซจินซากศพอสงไขยปักดาบลงที่พื้นร่ายเวทเท่าฐานของวิญญาณที่หลุดพ้นที่ตายไปด้วยเปลวเพลิงของข้าเอ๋ยจงมาเป็นกำลังให้กับข้าแล้วข้าจะมอบความรื่นเริงให้ชั่วขณะในการต่อสู้ แล้วเหมือนราวกับนรกแตกผืนแผ่นดินนั้นแตกระแหงมอดไหม้เหล่าซากศพนั้นได้ถูกปลุกคืนชีพมาด้วยเปลวเพลิงในตัวของซากศพนั้นจะมีความร้อนมหาศาลบ้างก็มือเปล่าบ้างก็ถือดาบมันจะเข้าทำลายศัตรูให้เป็นผุยผงเหล่าซากศพยังคงเป็นเกราะป้องกันได้ด้วย มันเข้ามาขวางการโจมตีให้กับปู่ยามะได้จุดรั้งคู่ต่อสู้และที่สำคัญก็คือมันจะบั่นทอนจิตใจเมื่อเห็นว่าเหล่าซากศพเหล่านี้คือเหล่าลูกน้องที่เคยภักดี และกระบวนท่านี้คงใช้ได้แค่โยวัตนะครับเพราะว่าพวกควินซี่ที่ถูกฆ่าไปนั้นค่อนข้างเยอะหากผู้นั้นไม่ได้แข็งแกร่งก็จะถูกบดขยี้ให้เป็นผุยผงด้วยซากศพเหล่านี้อย่างแน่นอนกระบวนท่าที่4ซันกะโนตจิเหนือเทนจิไคจินฟ้าดินมอดไหม้รวมเปลวเพลิงทั้งหมดสาดพลังเข้าโจมตีซึ่งตัวของปู่ยามะนั้นยังคงสวมเปลวเพลิงดวงอาทิตย์อยู่และมีกองทัพซากศพนั้นฉุดรั้งคู่ต่อสู้เอาไว้ด้วยการโจมตีนั้นก็รุนแรงสุดๆครับแม้แต่บลัดของพวกควินซี่นั้นก็ไม่สามารถที่จะใช้ในการป้องกันได้ โดยรวมแล้วจัดว่าเป็นบังไคที่โหดเอามากๆครับเป็นกระบวนท่าที่หากโจมตีโดนครั้งหนึ่งก็อาจจะจบชีวิตอย่างแน่นอนแม้แต่บลัดก็ไม่อาจที่จะป้องกันได้ ผมเชื่อว่าไม่มีสิ่งใดที่ปะทะดาบขั้นบังไคของปู่ยามะแล้วจะไม่กลายเป็นธุลีนะครับด้าน skill การต่อสู้ของปู่นั้นก็พริ้วมากครับหากหนุ่มๆแล้วคงจะเฟี้ยวฝ่านี้มากการพุ่งโจมตีนะครับแต่ละครั้งของปู่ยามะนั้นก็ดู มีมิติและน่าสนุกมากครับการโจมตีนั้นก็ดุดันรวดเร็วเหมือนมีเปลวเพลิงในการขับเคลื่อนแต่ปู่นั้นยังสามารถพ่นกระสุนเพลิงนะครับออกมาในการโจมตีได้ด้วยจัดว่าเก่งสมคำกล่าวขานจริงๆนะครับสำหรับปู่ยามะ ก็มาดูประเด็นสุดท้ายครับของคลิปนี้ก็คือประเด็นที่ปู่ยามะนั้นตายง่ายไปหรือเปล่า ถึงแม้ว่าปู่ยามะนั้นจะโดนชิงบังไคไปแล้ว แต่มองว่าไม่น่าจะตายง่ายแบบนี้ใช่หรือเปล่าครับ ในการโดนฟันแค่ครั้งเดียวปู่ยามะนั้นก็ถึงกับสิ้นชีพ จุดนี้ก็ทำให้ผมนั้นได้คาดเดานะครับ หรือว่าตั้งประเด็นข้อสงสัยไว้ประมาณ 2-3 ข้อครับ มาดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง อันแรกเลยผมคิดว่าปู่ยามะนั้นอาจตั้งตัวไม่ทันครับ หลังจากที่คิดว่าตัวเองนั้นแข็งแกร่งจนไม่อาจที่จะช่วงชิงบังไคได้ แต่โยบัตนั้นบันดันช่วงชิงได้ครับ ก็เลยรับการโจมตีไม่ทันครับกำลังตกใจอยู่หรือเปล่า ประการที่2ครับปู่ยามะนั้นเสียพลังไปเยอะจากการต่อสู้ครับโดยไม่มีพลังมากพอที่จะรับดาบของโยบัตได้ อันนี้ก็ฟังดูเข้าทีนะ อันที่3ครับไม่ต้องมีเหตุผลใดๆครับเพราะว่าปู่นั้นถึงเวลาที่จะต้องตายแล้ว หรือว่าหมดเวลาของปู่แล้วนั่นเองล่ะครับ ซึ่งมันก็คือเหตุผลที่เป็นได้เพียงแค่การคาดเดานะครับ คงไม่รู้จริงๆหรอกครับว่าทำไมถึงให้ปู่นั้นตายแบบนี้ และเป็นสิ่งที่ทุกคนนั้นอาจมองว่ามันไม่สมเหตุสมผลนะครับ ปู่นั้นตายง่ายไปนั่นเองครับ สำหรับประเด็นพูดคุยในสงครามเลือดพันปี EP ที่ 6 ก็มีเรื่องราวที่จะมาพูดคุยกันแค่นี้ครับ และพบกันใหม่ใน EP 7 นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ